นิมนต์ นิมนต์ตักบาตร รออีกคนหนึ่งรอ เดี๋ยวรอก่อน อย่ารอ รอทีเดียวนะ เดี๋ยวตักบาตรทุกเช้านะครับ เป็นการสร้างบุญ สร้างบารมี สิ่งที่เราทำได้ แล้วก็ได้กับตัวเรา นั่นก็คือการทำบุญ สิ่งที่เราได้นำไปแน่นอนก็คือการสะสมบุญ เงินทองมากมาย เป็นสิ่งที่เราใช้เฉพาะในชาติภพนี้ แต่เมื่อพูดถึงภพหน้านั้นเนี่ย สิ่งที่ได้ไปนั่นก็คือการที่เราได้สะสมบุญนั่นเอง เดี๋ยวรับพรด้วยกัน
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ นะครับ ก็วันนี้ก็ได้เป็นกิจวัตรหนึ่งที่ได้ทำ แล้วก็ได้พยายามที่จะทำให้ได้ทุกวันนะครับ ที่เป็นประเพณีที่เราคิดว่าเราทำแล้วเราได้แน่นอนนะครับ